ครับ สวัสดีครับ ผมลุงพาหลงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาภารกิจนอกที่ตั้งนะครับ ก็เดินลาดตระเวนมาก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปฏิบัติภารกิจอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาว่างเวลาพักผ่อนนะครับ ก็มาสำรวจป่าอะไรเล็กน้อยนะครับ ก็มาเจอครับต้นหวายนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูหวายนะครับ ลูกหวายนะครับ ลูกหวายคือเป็นผลไม้ป่าชนิดนึง แล้วก็กินทั้งยอดแล้วก็อะไรอะ ทั้งลูกได้นะ ลูกก็เอามาทำไอ เห็นชาวบ้านนะครับ ผมเคยรับประทานอยู่ครั้งหนึ่งว่าเขาเอาไปทำอะไรนะ ลูกหวายลอยแก้วนะครับ เป็นรสชาติที่อร่อยมากนะครับ ลูกหวายลอยแก้ว ท่านเพื่อนๆ เคยกินเคยทานกันบ้างไหมครับ คือลูกหวายลอยแก้วนะครับ แต่ว่าผมก็ทำไม่เป็นหรอกครับ เขาวันนั้นก็ไปลาดตระเวนในหมู่บ้าน ก็ชาวบ้านก็เอามาเสิร์ฟให้กินนะครับ ทุกๆ คน ก็เป็นลูกเย็นๆ นะครับ และเป็นลูกหวายลอยแก้วนะครับ ลูกหวายเป็นยังไงล่ะครับ ลูกหวายก็จะคล้ายๆ กับลูกสาคูหรือลูกอะไรอะ บางพื้นที่ก็จะเรียกว่าลูกทรพีนะครับ ก็จะเป็นลูกสาคู ต้นสาคูจะเล็กก็เปลือกมันก็จะเป็นแบบเกล็ด คล้ายๆ กับเกล็ดงูนะครับ เราก็ นี่ต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ บางต้นก็มันก็จะแตก เขาตัดถางกันนะครับ ก็เผาอะไรแบบนี้นะครับ ไม่รู้ก็เขาเอาอะไรนะครับ แต่ก็จะพอเห็นอยู่นะครับ ว่าที่ว่าเป็นช่อของมันนะครับ แล้วก็เป็นลูกนะครับ เป็นเขาเรียกนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า ไป นี่ก็มาถึงต้นหวายนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับว่าลูกหวายมันเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นฝักคล้ายๆ อะไร จะซูมให้ดูนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่ากล้องก็ซูมได้ไม่ไกลมากนะครับ ไหนวะ เห็นฝักไหมครับเนี่ย ข้างบน ข้างบน ตรงนั้น เห็นลูกกลมๆ ไหมครับ นั่นคือลูกหวายนะครับ คือตอนนี้ผมก็ถ่ายไปด้วยระแวงไปด้วยนะครับ คือว่าแถวๆ ป่าข้างล่างก็จะเป็นป่าแบบทึบนะครับ ผมก็ระแวงเหมือนกันนะครับ <laughs> ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ผมก็นะครับ นี่ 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 ไปซูมดูใกล้ๆ นะครับ นั่น พอจะเห็นไหมครับนะ นั่นคือลูกหวายนะครับ ที่ว่าเขาเอามาแช่อิ่มนะครับ ยอดก็กินได้ ลำต้นก็เอาไปทำเครื่องจักสานหรือว่า ได้หลายแบบนะครับ ได้ทำได้ทุกอย่างครับ คือว่าเป็นเครื่องจักสานหรือว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่หวายลำต้นใหญ่ๆนี่ที่เขาตัดนะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเขาตัดไปทำอะไรอะ เครื่องจักสานหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ นี่ ฝักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือฝักหวายนะครับ ฝักหวายใหญ่นะครับ นี่ ต้นจะเป็นหนามๆอย่างนี้เนี่ย เป็นหนามเหมือนกับไอ้ต้นอะไรนะ หนามๆนะครับ คือต้นหวายนะครับ ตอนเวลาเดินก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่จำพวกรองเท้าแตะอะไรแบบนี้เข้าแบบนี้ไม่ได้ ต้องใส่จังเกิลหรือว่ารองเท้าบูทหนาๆนะครับ ที่จะเข้ากันได้นะครับ นี่ คือต้นหวายนะครับ ดู ลูกหวาย เดี๋ยวผมลองไปหาดูว่าเผื่อว่าจะให้มาดูใกล้ๆนะครับ ครับ ผมก็จะลองสอยดูนะครับว่า ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าลูกเป็นยังไง สักครู่ครับ หาไม้สอยก่อน ได้ไม้สอยแล้วเรา นี่คือไม้สอยของเรานะครับ โอ้ ผมจะไม่เอาเยอะ ให้พอทุกคนได้ดูนะครับว่าลูกหวายเป็นยังไงนะครับ พอเห็นไหมครับ นี่ แต่ลูกของเขายังไม่สุกดีนะครับ นี่ ถ้าลูกสุกดีมันจะเป็นอะไร เป็นเหมือน ไม่ร่วงแล้ว ร่วงสเปะสปะหมดเลยครับ นี่คือ ชัดไหมครับเนี่ย นี่คือลูกหวายนะครับ ลูกหวายนะครับ ลูกหวายก็คล้ายๆกับไอ้ลูกอะไรอะ ลูกของ เดี๋ยวมืดมาก เอ๊ะ ย้อนแสง ย้อนแสงมากเลยครับ พอไม่ย้อนแสงแล้วนะ ลูกหวายนะครับ ก็จะคล้ายๆกับลูกสาคูนะครับ ต้นสาคูที่เขามาทำแป้งทำขนมนะครับ แป้งมันอะไรแบบนี้ คล้ายๆแป้งมันนะครับ นี่ แต่ลูกมันยังดิบอยู่นะครับ มันจะเป็นเกล็ดเหมือน ชัดโฟกัสก่อน เห็นไหม เกล็ดมันเป็นเกล็ดๆนะครับ คล้ายๆเกล็ดสัตว์เลื้อยคลานนะครับ อันนี้ เป็นเกล็ดเหมือนสัตว์เลื้อยคลานนะครับ มาแกะเลยกว่า มาแกะก็จะเป็นเปลือกแบบหุ้มอยู่นะครับ ลูกหวายใหญ่เนี่ย อะไรเขาเรียก ภาษาถิ่นนะครับ Buoh rote นะครับ rote หรือว่า รอเตครับ Buoh rote คือลูกหวายนะครับ นี่เปลือกก็จะเป็นคล้ายๆเนี่ย คือแกะง่ายครับ แกะง่ายมาก นี่เปลือกของเขานะครับ จะห่อเอาไว้นะครับ แต่รสชาติตัวนี้น่าจะฝาดๆไหมครับ เพราะว่ามันยังไม่สุก ต้องชิมก่อน ฝาดครับ เพราะว่าลูกยังไม่สุกครับ รอเตนะครับ กลิ่นก็คล้ายๆกับลูกสาคูนะครับ กลิ่นก็คล้ายๆกัน แต่ว่ากลิ่นนี้มันจะอ่อนกว่า เพราะลูกสาคูเนื้อมันเยอะครับ ต้นมันใหญ่นะครับ ก็กลิ่นก็จะแรงกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยววันหลังมีโอกาสนะครับ ผมจะพาไปดูต้นสาคูนะครับ สาคูก็คือต้นคล้ายๆต้นมะพร้าวนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ ที่เขามาเอามาอะไร ขูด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 เนื้อแล้วก็มาคั้นน้ำ คั้นน้ำออกนะ คั้นน้ำแล้วเอาน้ำพักให้มันสะเด็ด แล้วก็แป้งมันตกตะกอนอยู่ข้างตรงกลาง ข้างล่างนะครับ ก็รสชาติฝาดๆ เพราะว่ายังไม่สุกครับ ถ้ามันสุกงอมดีก็ลูกอาจจะเปรี้ยวๆนะครับ อันนี้ผมให้ดูฝักนี้ดีกว่า เป็นที่ชาวบ้านเขาตัดไว้แล้วนะครับ ที่ว่าบ้านเอาลำต้นไปทำอะไรสักอย่าง ก็เราก็นะ นี่ครับ ฝักของต้นหวายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะห่อหุ้มคล้ายๆกับต้นมะพร้าว หรือว่าต้นอะไรเขาเรียก ต้นหมากอะไรแบบนี้คล้ายๆกันนะครับ เนี่ย มันจะห่อหุ้มอย่างนี้ มัน เนี่ย พอแกะออกมานะครับ มีอะไรไหมข้างในวัวว่ามีแมงป่องมีอะไรเปล่า นี่ โอ้ มีมดเต็มเลยครับ นี่ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ที่ว่าต้นที่เขาตัดเอาไว้นะครับ ที่เขาเอาลำต้นไปนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นดอกๆ เนี่ย เป็นดอกๆนะครับ คล้ายๆกับสายพันธุ์มะพร้าว มะพร้าวหมาก ไอ้ก็ตาลแบบนี้ครับ คล้ายๆกัน มันเป็นงวงแบบนี้เหมือนกันนะครับ นะ แต่มดเยอะมาก ผมทิ้งก่อนเลยว่านะ <laughs> มดเยอะมากครับ แต่ลูกมันจะฝาดๆ แต่ตอนนี้คือว่ามันไม่สุกนะครับ อยากให้ดูลูกสดๆนะครับ แต่ว่าลูกมันอยู่สูงนะครับ ผมก็เลยไม่มีโอกาสที่จะให้ดูนะครับ แต่นี่อ่ะ ยังไงก็มาถึงนี้แล้วครับ ก็จะลองนะ ไปให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนะครับ ผมก็จะปรับไม้เซลฟี่นะครับ ให้มันไปใกล้ๆกับลำต้นของเขานะครับ อ่ะ เราไปดูกันนะครับ ผมจะเอาไม้เซลฟี่เนี่ยนะครับ ขึ้นไปให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมก็ต้องระวังนะว่าพื้นที่มันรกมาก นี่คือทางจะไปยอดของเขาเลยนะครับ นี่คือมีแต่หนามเลยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นฝักดอกของเขานะครับ นี่อยู่ข้างบนสุดเลยอะ ว่าส่วนใหญ่ลูกหวายเนี่ยครับ จะอยู่แถวยอดๆนะครับ จะแตกดอกข้างบนนะครับ ฝักของเขานะครับ นี่ดูใกล้ๆเลย คือว่าผมต่อไม้เซลฟี่ไปนะครับ เนี่ย ขาตั้งกล้องของผมนะครับ คือมันยาวถึง 170 เซนครับ พอเห็นชัดไหมครับ โอเค นะครับ แล้วก็ลุกจากหวายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตแป๊บนึง โอเคครับ วันนี้ก็พอสมควรนะครับ เวลาก็เยอะอยู่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ ปกติผมจะไม่ทำคลิปยาวๆขนาดนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขได้รู้จักกับหวายนะครับ เป็นหวาย หวายป่าหวายใหญ่นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย วันนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ วันหน้าโอกาสดีก็มาพบกันใหม่นะครับ ถ้ามีสิ่งดีๆ อะไรที่ว่าคนในเมืองนะครับ ไม่เคยเห็นไม่เคยพบนะครับ ต้นไม้หรือว่าสัตว์นะครับ ก็จะนำมาเสนอให้ทุกคนได้ดูได้ชมกัน เรามาชมกันด้วยกันนะครับ วันนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขครับ